สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมพักรายงานว่าเมื่อเวลา 19:20 น.วันที่ 17 เมษายน 2568 ตำรวจสภ.เมืองระยองได้รับแจ้งมีคนร้ายชิงทองห้างทองพระตำหนักทอง 5 อยู่บริเวณชั้น 1 ตรงข้ามทางขึ้นบันไดเลื่อน ด้านข้างของศูนย์การค้าคนร้ายถูกพลเมืองดีจับตัวไว้ได้หลังก่อเหตุจึงไปตรวจสอบพบเป็นชายอายุประมาณ 30 ปีสวมกางเกงยีน เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีเทาสะพายเป้สีดำสภาพหัวแตกมีพลเมืองดีควบคุมตัวไว้ได้ ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทางร้านพบว่าคนร้ายเดินเข้ามาในร้านขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 5 บาทพนักงานร้านทองจึงยกถาดใส่สร้อยคอทองคำมาให้ดูก่อนคนร้ายทำทีเลือกหยิบขึ้นมาดู แล้ววางลงเดินคุยโทรศัพท์ออกไปนอกร้าน และเดินเข้ามาหยิบดูสร้อยคอทองคำอีกรอบก่อนจะหยิบทั้งถาดยื้อแย่งกับพนักงานร้านทองวิ่งหนีออกจากร้านไปลงทางบันไดเลื่อนต่อมาถูกพลเมืองดี3คนช่วยกันจับไว้เกิดการต่อสู้จนคนร้ายได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกและจับตัวไว้ได้ก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางมาถึงควบคุมตัวไปสอบสวน ตรวจสอบพบว่าสร้อยคอทองคำ5 บาท 10 เส้นนำตัวไปสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ถ้าเกิดแหวนสลึงเหรียญละเท่าไหร่ อันนี้สลึงเหรอคะ หรือว่า50อันนี้50
แบบนี้5-6
มาพอดี ถ้าเกิดแหวนสลึงเหรียญเท่าไหร่คะ พี่อยู่แล้วพี่มาเดินข้างแกอะ
พี่เดี๋ยวมาเอาที่ผมนะผมส่งให้
คนนี้คนที่ตะครุบคนร้ายได้นะ คนกลางนะอยู่บ้านเพนะครับ อาชีพขับรถนะครับ
เนี่ยถามว่าเขา เฉยๆก็ได้นะไม่มีใครว่าอะไรเขา แต่นี่เขายอม แม้ว่าจะเจ็บนิดหน่อยแต่เขาให้สังคมเรา